อ่ะมาทำดวงตาธรรมกันต่อ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้าแล้วจะกี่ อี พี ก็ไม่รู้ละทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะ หมด ในสูตรนี้ อันนี้ก็ทำด้วย ทำทำด้วยธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นพื้นนะ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึง ตัวที่เป็นมรรคมรรคโคนะเป็นมรรคซึ่งจะมี keyword ตัวสำคัญสำคัญอยู่ สี่ห้าตัวซึ่ง มันจะเคยอธิบายไว้ในช่วงที่มันเป็นไอ้ โพธิปักษ์แล้วไปส่วนหนึ่งแล้วแต่อันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะก็คือ อยู่ในบาลีที่เขาบอกว่าอิดังโคปนาภิกขเว ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปดาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยติดัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธินะอันนี้ก็คือ มรรคแปดนะซึ่งอยู่ใน อริยสัจสี่นะซึ่งที่เราเล่ามาแล้วก็คือเล่าเรื่องทุกข์นะ เรื่องเหตุของทุกข์ แล้วก็เล่าเรื่อง อีพีที่แล้วเนี่ยก็เล่าเรื่องของนิโรธ นิโรโธคือความดับทุกข์ จริงๆนะมัน ในความรู้สึกนะมันไม่ใช่ตัวดับทุกข์มันยังอยู่แต่ว่ามันมันไม่มันไม่มารวมกันเป็นนิโรโธถ้าหากว่า ท่านใดสามารถเข้าใจในเรื่องของนิรุชติของบาลีได้ก็คือ มันจะเป็นตัวที่ ใช้เสียงในการสื่อนะใช้เสียง ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมจากอินเดียนะจากพิธีของพราหมณ์เขาสมัยก่อน ใช้เสียง ที่หลวงพ่อใช้บาลีเป็นหลักเนื่องจากว่ามัน สำหรับผู้ที่ ผู้ที่เรียนบาลีมาด้วยแล้วก็ อยากจะให้แล้วมันตรง ถ้าหากว่าเราเข้าใจแผนที่เสียงแล้วมันจะตรงกับมันจะตรงกับไอ้กับจิต นะกับที่เราเห็นในจิตมากที่สุด ก็คือการใช้แผนที่เสียงบาลีเข้าไปจับ ถึงจะใกล้เคียงกันนะแต่ว่าถ้าเป็นคำแปลที่เป็นสำนวนภาษาไทยเนี่ยจะเป็นมันเป็นผลของมันนะมันไม่ใช่มรรคเนี่ยมาดูที่มรรคของมันมรรคเนี่ยไอ้ที่เนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะนะ เป็นลักษณะจะจะเล่าถึงมุมมองอ่ามุมมองให้ฟังว่าเขามองยังไงมองอย่างวิชาสามแล้วก็มองอย่าง ญาณสี่ญาณะญาณะสี่เนี่ยญาณที่ว่าไทยเรียกญาณญาณเนี่ยนะแต่ว่าญาณะสี่ เอาอันแรกก่อนเริ่มตั้งแต่ว่าดุขะนิโรโทนิโรธคามินีนะดุขะนิโรธคามินีคือ ทั้งทุกอันเนี่ยมันเป็น อันหนึ่งคือดุข คือทุกข์ อันหนึ่งก็ทุกขสมุทัยนะก็แปลว่าเหตุของทุกข์อีเนี่ยดุขะนิโรโท อันนิโรโทเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เล่าไปแล้วว่ามันเป็นความ มันเป็นความแจ้งแห่งทุกข์คือมัน มันไม่มันไม่มาผสมกันอ่ะมันยืนมันอยู่ มันมีอยู่แต่ว่ามันยังไม่ปรากฏขึ้นมามันไม่ผัสสะ จิตเนี่ยเราสามารถเห็นก่อนที่มันจะผัสสะด้วยซ้ำไปนะ อ่า <laughs> ใครไปถึงวิชาสามเนี่ยจะเห็นเลยว่าก่อนจะผัสสะเนี่ยจิตจะเห็นแล้วเห็นเห็นก่อนเห็นก่อนผัสสะอีกนะ อ่าตอนแรกก็ดูแล้วมันยังไม่ผัสสะเลยมันจะเห็นได้ยังไงนะแต่ว่าถ้าหากว่าใครทำวิชาสามถึงวิชาสามได้จะไปเห็นจะเห็นก่อนนะ วิไอ ไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นมุมมองของหลวงพ่อที่ไปที่เห็นแล้วก็ออกมาเล่าให้ฟังส่วนคนที่จะว่ามันไม่ตรงบาลีไม่ตรงบาลีอันนั้นไม่ไม่ได้เถียงเรื่องบาลงบาลีใครคุณเข้าไปว่าเอาแต่ว่าที่เอามาเอ่อเล่าให้ฟังในในภาษาเป็นบาลีเนี่ยเพราะว่ามันจะค่อนข้างจะตรงตรงกันกับไอ้ตัวจิตที่ที่เห็นมากที่สุดแต่ว่าต้องใช้แบบนิรุชตินะแบบใช้เสียงในการในการทำคราวนี้ ผู้ที่ ผู้ที่เข้าไปเห็นเนี่ย จะจะเข้าใจจะเห็นเองอาจจะไม่อธิบายเหมือนหลวงพ่อก็ได้เพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเอามาเล่าอย่างเช่นครูบาอาจารย์ต่างๆที่เขาเข้าไปเห็นแล้วเขาก็ออกมาทำ YouTube ทำอะไรอธิบายไว้เยอะแยะนะที่เกี่ยวกับการเข้าไปการบรรลุมรรคผลอะไรต่างๆแต่ละคนก็จะเล่าไม่เหมือนกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ว่ามุมมองหรือในลักษณะของของการมองการเห็นนี่มันเหมือนกัน แต่ว่ามาอธิบายจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ใครอยากรู้อยากเห็นก็ต้องเข้าไปดูนะจึงหลวงพ่อจะเล่าให้ฟังว่าเอาลักษณะของมันก่อนว่าลักษณะของมันเป็นยังไง แล้วคราวนี้นี่เราจะเข้าไปถึงมันได้ยังไงนะเนี่ย นิโรธคามินีไอ้ตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาจากคราวที่แล้วคราวที่แล้วก็มีแค่นิโรโท นิโรธะนิโรธะคือ เข้าไปเห็นเรานึกว่ามันดับเราเนี่ยพอภาษาไทยเราแปลว่าดับแปลว่านิโรธะมันดับทุกข์ดับทุกข์มันไม่ได้ดับนะมันไม่ได้ดับมันยังอยู่นะมันยังอยู่แต่ว่ามันไม่มาไม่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 มาผัสสะมันเหมือนกับ ในบาลีก็บอกเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า ท่านยกตัวอย่างว่าเหมือนกับเราสาดน้ำโสโครกขึ้นไปบนฟ้า ฟ้าก็ยังอยู่น้ำโสโครกก็ยังอยู่แต่มันไม่ติดกันนะอันนั้นอ่ะ อันนั้นแหละคือลักษณะของไอ้นิโรโทนิโรธะ ตอนนี้ที่มันเพิ่มขึ้นมาคือคามินี คามินีเนี่ยถ้าเป็นไอ้ภาษาไทยเรียกว่าคมนาคมอ่ะคือการไปการมา <laughs> แปลว่าการไปการมานั่นก็คือทางนั่นแหละอ่าที่แปลที่แปลว่าทางแปลว่ามรรคแปลว่าไอ้ไอ้ที่เอามาใช้ ในในภาษาไทยน่ะอ่านั่นคือแปลว่าทาง แล้วก็เนี่ยมันจะเหมือนกับคำว่ามัคโคอีกทีหนึ่งไอ้มัคโคเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่เป็นไอ้ไม่ได้แปลว่าทางมันแปลมันถ้ามันเป็นคือแปลว่าวิธีหรือว่าเป็นวิถี มันไม่ใช่เป็นทาไอไอ ไอไอคาคามินีเนี่ยคือคือมันมีมีปีลู่มีร่องเอ่อเป็นอริยะเป็นเป็นเป็นร่องเป็นรางเป็นทางแล้วเป็นลักษณะของมันเป็นอย่างนั้นแต่มัคโคเนี่ยมันจะ มันจะเกิดขึ้นมาคือเราถ้าเป็นมรรคเนี่ยถ้าเป็นเอ่อบาลีในในเสียงเนี่ยจะเป็นปะผะพะพะมะนี่ก็คืออยู่ในแถวสุดท้ายเนี่ย มะเนี่ยคือเป็นของของเราแล้วคือเป็นเราแล้วนะถ้าเริ่มตั้งแต่ปะปะเนี่ยคืออยู่อยู่ข้างนอกเช่นบุปเปต่างๆต่างๆเนี่ยที่ว่าแล้วว่าก่อนก่อนก่อนเนี่ยคือมันอยู่ข้างนอกยังไม่ผัมาอ่ายังยังไม่มาผัสสะกันถ้ามาผัสสะแล้ว ถ้ามาผัสสะเนี่ยเขาเรียกว่าไอไอ ถ้ามาผัสสะเนี่ยเขาเรียกว่า มันถ้าหากเป็น <laughs> มันมาแลกเปลี่ยนไอ้ประจุกันแล้วเออรู้สึกได้แล้วว่าเออมันร้อนมันหนาวมันอะไรอย่างเงี้ยรู้รู้สึกได้แต่ว่ามันมันยังไม่เป็นของใครของมันถ้ามาแยกก็เป็นของใครของมันเป็นอะตอมเนี่ยก็เป็นพระ คือสัพเพสัพเพสัพเพนี่แปลว่าทั่วๆไปน่ะไอ้ที่แปลว่าสัพเพทั้งหลายทั้งหลายทั้งหลายน่ะคือทั่วๆไปคืออันนี้มันอยู่ในระดับอะตอมหรืออยู่ในระดับเอ่อ ที่มันไอ้ไอ้แรกเนี่ยเป็นภาษาเป็นอะตอมนะแล้วก็เริ่มมาเป็นพระพระที่เป็นไอ้พอพอสำเภาเนี่ยที่แทนด้วยพอสำเภาเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นสิ่งของแล้ว มันจะเป็นสิ่งของแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นชิ้นเป็นอันแล้วขึ้นมาแล้วแล้วก็มะเนี่ยมันเป็นของของตนแล้วอันนี้คือคือความหมายของไอ้ไอ้ มันไล่เรียงกันระดับอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้คือลักษณะของมันนะลักษณะของมัคโคมัคโคคือมันเป็นมันเป็นทางที่เราเราต้องทำเองเออมันต้องเกิดจากสิ่งที่เราเราเราทำมันติดมันเกิดจากเราความหมายอย่างนี้เนี่ยเอ่อซึ่งมันจะมาต่อด้วยสัมมาทิฏฐิ มันเป็นความเห็นที่เราก็เรียกว่าที่เราสร้างขึ้น ถ้าหากว่ามันเป็นสติอย่างเงี้ยสติเนี่ยไอ้มันจะเกิดขึ้นเอง อย่างเรารู้สึกตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือว่าเราไอ้ นึกขึ้นมาได้อย่างเงี้ยสติเนี่ยจิตมันจะเป็นคนทำมาเองแล้วต่อไปสัมมาเนี่ยคือเรา ไปทำสะเนี่ยสอเสือเนี่ยแทนเรามาสร้างหรือมันทำทำให้มีขึ้นน่ะมะเนี่ยแปลว่าเราเราทำให้สร้างเราสร้างให้มันขึ้น เราสร้างขึ้นมาเพื่อทำความเห็นอ่าหรือไอ้อย่างสัมมาทิฏฐิอย่างเงี้ย สัมมาทิฏฐิเนี่ยอยู่ในอยู่ในมุมมองของไอ้ อยู่ในมุมมองของ ของการของการทำทำดวงตาเนี่ยก็คือมันเป็นมุมมองนะมันเป็นมุมมองมันมองอยู่ เอาแค่สองอย่างก่อนก็คือมองด้วยวิชาสาม กับมองด้วย ไอ้ มองด้วยญาณญาณสี่นะ ซึ่งมองมองอะไรคือมองอริยสัจ หรือสัจจะสัจจะสี่นี่แหละคืออริยสัจสี่เนี่ยนะคือมันเป็นมุมมอง เอ่อวิชาสามเนี่ยมองอะไร วิชาสามเนี่ยมองเป็นกระบวนการว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นมันมันมันเป็นกระบวนการมันไปยังไงมันมันไปยังไงมันมายังไงนะถ้าหากวิชาหนึ่งเนี่ยคือ เอ่อเมื่อเราเอาจิตไว้ที่กายเมื่อเราเอาจิตไว้ที่กายเนี่ย หรือว่าเราทำสร้างไอ้สติสัมปชัญญะเนี่ยสัมปชัญญะเนี่ยก็คือสร้างเนี่ยสร้างให้มันเกิดปะชยะเนี่ยคือให้มันเกิดความรู้สึกขึ้นมาที่ที่เราอะ สัมปชาโนสติมานะอันนั้นคือสัมปชัญญะก็คือเราเนี่ยเป็นคนทำ คือเมื่อสติมันมันมาที่กายคือเกิดความรู้สึกกายแล้วต่อไปสัมมาสมะเนี่ยเราเป็นคนไปทำนะเรารู้สึกตัวขึ้นมาแล้วเราไปทำต่อเหมือนกับที่เราเราไปทำต่อจากสติไอ้ที่มันขึ้นมาตอนแรกเนี่ยสติพามาแต่ว่าสมะเนี่ยคือเราเราเราเนี่ยเป็นคนทำไอ้มะมอม้าเนี่ยก็คือแทนตัวว่าเราถ้าใครเคยสวดบาลีก็จะว่าเนตังมะมะเนโสหมัสมีนะเป็นสุวตาเนี่ยคือ มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่นั่นแหละไอ้ตัวมอมอม้ามะมะเนี่ยมะยังพันเตอะไรเนี่ยคือเรา คือมันแปลว่าฉันแปลว่าเราเนี่ยก็ถ้าเป็นแปลนะแต่ว่ามุมมองมันเป็นอย่างเงี้ย มุมมองว่าเราเราไปทำ คือพอเราเอาจิตไว้ที่กายแล้วเราจะเห็นการเคลื่อนของจิตว่ามันอยู่เออเดี๋ยวมันเข้าไปอยู่ในในความคิด เดี๋ยวมันออกมาอยู่ข้างนอกเอ่อความคิดเนี่ยถ้าหากว่าเราทำความรู้สึกเนี่ยมันจะเป็นมัชฌิมาเหมือนกับที่เล่าให้ฟังว่ามันมะชะกับชะมะใช่ไหมมัชฌิมามันจะเป็นไอ้ ตัวชะตัวชอช้างเนี่ยที่แทนด้วยความรู้สึกนะคำว่าฌานสัมปชาโนอ่ะอีกตัวหนึ่งก็คือไอ้ชิชิมาเนี่ยคือเป็นแทนด้วยชอเชิญเนี่ยมันเป็นฌานอ่าเป็นความรู้ แต่ว่ารู้อันเดียวรู้รู้ชัดเจนอันเดียวถ้าเป็นยอหญิงเนี่ยมันจะรู้ทั้งหมดรู้หลายอย่างความหมายนะ อันนี้คือให้อยู่ระหว่างกลางเขาเรียกว่ามัชฌิมาที่อธิบายไปแล้วในไอ้ในคราวที่แล้วนั่นคือเรื่องของการดึงกันไปดึงกันมามันไม่ได้อยู่เฉยๆมันไม่เป็นมันไม่ได้เป็นอยู่อยู่เฉยๆพอเห็นมันแล้วปุ๊บมันก็เคลื่อนไหวเห็นแล้วก็มันเป็นอนิจจังมันเคลื่อนไหวอย่างนี้เนี่ยคือการเห็นอนิจจังเนี่ย นี่แหละคือมุมมองของวิชาสาม นะเห็นว่าเออเมื่อกี้มันดับมาจากไหน เออเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นพอหลังจากที่เราเอาจิตไว้ที่กายปุ๊บแล้วมันก็เกิดปุ๊บขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเวลาจิตที่เห็นเป็นในวิชาสองเห็นเกิดขึ้นปุ๊บแล้วมันดับปั๊บเลยเนี่ยก็เป็นวิชาสาม มันเป็นมุมมองอย่างนี้ อ่า ให้เข้าไปดูนะไม่ไม่ได้ให้เชื่อให้เข้าไปดูให้เขาทำทำแล้วเข้าไปดูดูแล้วจะเห็นวิชาสามนี่เป็นมุมมองเรื่องเรื่องของการเอ่อเรียกว่ากระบวนการอะไรกันอ่าส่วน ญาณสี่ญาณสี่เนี่ยมันจะเป็นเห็นมุมมองว่าเห็นทุกข์ ทุกข์มันมีอาการยังไง คือเห็นเห็นตัวมันมีความเห็นความรู้สึกมันอะว่าเออทุกข์เลยอู้มันวิวหวาวอะไรอย่างเงี้ยหรือมันเสียดแทงจิตใจอะไรเงี้ยคือหรือปวดเราเรานั่งไปแล้วปวดขาเนี่ยให้เราไปเอาความรู้สึกของเราไปวางไว้ที่ขาเนี่ยก็เรียกว่าสัมมาสมะเนี่ยเข้าไปดูเป็นทุกขญาณะแปลว่าเห็นทุกข์ อันนั้นแหละคือเห็นทุกข์เลยพรุ่งนี้จะมาเล่าต่อเรื่องของไอ้ไอ้ตัวว่าเอาไปทำทำยังไงเนี่ยคือเอาเอาความรู้สึกไปไว้ที่ที่ขาเนี่ยอนุมัติเตสุอนุมัติเตสุวัชเชสุเนี่ยอันนี้เอาเอาความรู้สึกไว้ที่ขา แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย อ่า อันนี้คือญาณสี่เอาเอาเอาไปวางไว้ที่ขาแล้วอ้าว เออเราวางไว้ที่ขาแล้วก็จะเห็นเห็นการเกิดของมัน อันนั้นก็คือ เป็นมุมไปไปเห็นไอ้เขาเรียกว่าเห็นเกิดการเกิดอ่ะเห็นไอ้เห็นวิชาสามเนี่ยมันจะเป็น สาเหตุของมัน มันเกิดจากอะไรอ่ามันเกิดจากอะไรก็เรียกว่าสาเหตุเรียกว่าสมุทัยนะสมุทัยนั่นก็คือไปเห็นญาณะสมุทัยสมุทัยญาณะคือเห็นทันมัน อ่าญาณะเนี่ยญาณะเนี่ยแปลว่าทันนะเห็นทัน เห็นทัน เห็นทันมันพอดีเห็นคือไปเห็นทันมันในขณะจิตนั้นๆนะ <laughs> แล้วก็เห็นมันดับก็คือเห็นวิชาสามเนี่ยวิชาสามเนี่ยเห็นเกิดแล้วปุ๊บแล้วมันก็ดับเนี่ย เห็นเกิดปุ๊บแล้วดับเนี่ยอันนี้คือ ถ้าเป็นญาณญาณเนี่ยถ้าเป็นญาณนั่นเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อ นิโรธะ นิโรธะก็เป็น นิโรธนิโรธ <laughs> นิโรธนะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยต้องเรียกนิโรธคือมันเป็นญาณะมันเป็นการเห็นเห็นมันดับทันอันนี้คือวิชาสาม ส่วนตัวมัคโคมัคคะเนี่ยคือเป็นตัวที่เราไปทำคือเป็นวิธีการคือตัวเราเราเอาความรู้สึกไว้ที่กายอย่างเงี้ยอันนี้คือมรรคแหละเนี่ยมรรคคือเอามันไว้ที่มัคโคมัคคะเนี่ยคือมอม้านี่คือเราแล้วโคนี่คือขะคืออยู่ที่เรา <laughs> ความหมายมันเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นแปลตามตรง นี่เป็นวิชาสามนี่คือมุมมองเรื่องของกระบวนการการไปการมาของมันนะเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าคามินีเนี่ยคามินีก็คือการคมนาคมเนี่ย มัคโคเนี่ยคือเราทำ <laughs> เราทำ มองอะไรมองอริยสัจสี่ เนี่ยมองมองมองที่มองมองคือมองอริยสัจสี่ เห็นอะไรมันจะมีเห็นอีกนะก็เห็นว่ามันเป็น อนิจจัง แล้วมันเป็นทุกขังแล้วมันเป็นอนัตตา นะมันที่มันจะเชื่อมโยงไป <laughs> อ่าละเอาแค่นี้ก่อนฟัง ไปเรื่อยๆหลายๆครั้งก็ค่อยจะพอเข้าใจแล้วถ้าหากว่ายังไม่เข้าใจให้ไปทำเอาจิตไว้ที่กายคือเอาความความรู้สึกทางกายมาไว้ที่กายเป็นมัคโคเป็นมัคคัอ่ามัคโคมันจะไปไปมาๆมันจะไปมาๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันเรื่องของไอ้ <laughs> เรื่องของว่าเอาไปทำยังไง ในไอ้เรียกว่า เอ่อ สามรอบสิบสองอาการนะซึ่งต่อไปจะจะเป็น อี พี ต่อไปจ้ะ